สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่าไม่อยากอยู่ไทยจะไปไหนก็เชิญ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาบนแผ่นดินไหนแล้วเนี่ย แล้วไม่ประสงค์ที่จะอยู่บนแผ่นดินนั้น มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะในเมื่อเขาไม่อยากจะอยู่บนแผ่นดินที่เขาเกิด เขาก็สามารถที่จะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นก็ได้ ถ้าหากว่าประเทศที่เขาต้องการเข้าไปอยู่ในอนุญาตให้เขาเข้าไปพำนักพักอาศัยแล้วก็ตั้งรกรากได้ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับ คนไทยที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทยแล้วไม่ประสงค์ที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ก็ต้องไปหาประเทศใหม่อยู่ ส่วนจะไปอยู่ประเทศไหนเรื่องของเขาครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าประเทศใหม่ที่อยากจะไปอยู่เนี่ยเขาอนุญาตให้เข้าไปพำนักหรือไม่อย่างไร คงไม่มีใครสามารถที่จะดึงหรือว่าไปรั้งคนที่ไม่ต้องการอยู่บนผืนแผ่นดินเกิดของตนเองให้ต้องทนอยู่บนผืนแผ่นดินเกิดได้หรอกครับ ถ้าหากว่าเขาคนนั้นเนี่ยไม่ต้องการอยู่ แต่การที่คนคนหนึ่งประกาศว่าไม่อยากจะอยู่บนแผ่นดินเกิดของตัวเองแล้ว โดยอ้างว่ามีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุอย่างเช่นอยู่แล้วไม่มีความสุข ถ้าอ้างแบบนี้เนี่ยต้องถามนะครับว่าถ้าเกิดไปอยู่ประเทศอื่นแล้วมีความสุขมากกว่าอยู่ประเทศของตนเองจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีคนอีกจำพวกหนึ่ง ซึ่งเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมาย แล้วก็หลบหนีกฎหมายไปอยู่ในต่างประเทศคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะมีเหตุผลอยู่หลายเหตุผลด้วยกันนะครับบางคนไปเพราะว่าต้องไปเรียนต่อ บางคนก็ไปเพราะต้องการไปทำงาน บางคนไปเพราะมีครอบครัว บางคนก็หลบหนีคดีไป บางคนก็ถูกล่อลวงไป แต่เท่าที่ได้ฟังจากปากคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะคนที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทยแล้วก็เติบโตบนแผ่นดินไทย นานกว่าสิบปีเนี่ยนะครับ หลายคนบอกว่าวันหนึ่งจะกลับมาอยู่ประเทศไทย เพราะว่าเปรียบเทียบแล้วการอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าอยู่ในต่างประเทศแม้ว่าประเทศไทยอาจจะไม่เจริญเทียบเท่ากับประเทศตะวันตกก็ตาม คนไทยโดยเชื้อชาติเนี่ยไม่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยนะครับหลายคนก็ไม่ได้คิดที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าไม่คุ้นชินกับประเทศไทยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจได้ครับ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนไทย แม้ว่าจะมีเชื้อชาติไทยจากพ่อหรือแม่ก็ตามแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไทยดังนั้นจึงไม่ผูกพันกับประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกลับมีคนต่างชาติจำนวนเยอะเลยทีเดียวที่เมื่อมาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วเขาบอกเลยว่าตั้งใจจะมาตายบนผืนแผ่นดินไทยนี่แหละครับ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันดีกว่าเมืองที่เขาถือกำเนิดขึ้นมา เราได้เห็นมากมายนะครับว่ามีคนไทยจำนวนมากที่ไปเรียนหนังสือที่เมืองนอกโดยเฉพาะในยุโรปตะวันตกหรือว่าในอเมริกา หรือแม้แต่บางคนที่แต่งงานกับคนต่างชาติสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยกลุ่มนี้ยังพูดตรงกันเลยนะครับว่าจะต้องกลับมาอยู่เมืองไทยหรือแม้ไม่ได้อยู่เมืองไทยตลอดปีตลอดชาติแต่ก็ต้องกลับมาที่เมืองไทยทุกปีปีละหลายๆเดือน เพราะว่าอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยมันมีความสุขครับมากกว่าอยู่ต่างประเทศ ส่วนคนไทยที่หนีคดีแล้วก็ไปซุกหัวอยู่ในต่างประเทศคนจำพวกนี้อยากจะกลับเมืองไทยใจจะขาดนะครับแต่ว่าถ้ากลับมาแล้วต้องติดคุกเพราะฉะนั้นจึงเลือกที่จะซุกหัวในต่างประเทศต่อไป แล้วก็มีการตั้งคำถามว่า แล้วทำไมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรถึงได้กลับไทยแล้วไม่ต้องติดคุกทำไมพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับอภิสิทธิ์สุดพิเศษแบบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรบ้างล่ะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องตอบว่าแล้วคนที่ถามแบบนี้มีปัญญาที่จะทำ special deal กับใครบางคนเหมือนอย่างที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยทำได้หรือเปล่าครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ผู้คนในสังคมไทยเนี่ยได้ติดตามคำพูดของคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างนายอานันท์ปันยารชุนซึ่งไม่เคยได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นายอานันท์เนี่ยบอกว่าเด็ก หรือคนรุ่นใหม่ที่นายอานันท์ได้คุยด้วยเนี่ยคนเหล่านั้นบอกกับนายอานันท์ว่าไม่ต้องการ จะอยู่เมืองไทยเพราะไม่มีความหวังในเมืองไทย แล้วอานันท์ก็ตั้งคำถามว่าทำยังไงที่จะให้เด็กและคนรุ่นใหม่ไม่คิดที่จะทิ้งเมืองไทย แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่อานันท์ปันยารชุนพูดเชิงตั้งคำถามก็คือมีข่าวว่าเด็กไทยถูกจับเข้าคุกเป็นประจำอานันท์ปันยารชุนถามต่อไปว่าสนุกนักเหรอครับกับการจับเด็กเข้าคุกแล้วเด็กไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ย ไม่อายบ้างเหรอครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอยากจะถามกลับเหมือนกันว่าอานันท์ปันยารชุนไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าทำไมเด็กกลุ่มหนึ่งที่ถูกจับเข้าคุกเนี่ยเป็นเด็กที่ทำดีและถูกจับกระนั้นเหรอ ไม่รู้จริงๆเหรอ อานันท์ปันยารชุนไม่รู้จริงๆเหรอว่าเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยมีพฤติกรรมยังไง หรือว่าอานันท์ปันยารชุนจะบอกว่าเด็กทำผิดกฎหมายแล้วไม่ต้องรับโทษใดๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ การอ้างว่าความคิดเห็นแตกต่างกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของสังคมประชาธิปไตย เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธ แต่ความเห็นที่แตกต่างต้องไม่ใช่การจงใจทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่การจงใจทำผิดกฎหมายแล้วอ้างว่าทำเพราะมีความเห็นไม่ตรงกัน อ้างแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตะแบงนะครับแล้วก็ไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่จะอนุญาตให้อ้างแบบนั้นได้ อานันท์ปันยารชุนเนี่ยคงไม่เข้าใจกระมังครับว่าคนที่จงใจกระทำผิดกฎหมายต้องได้รับโทษโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ส่วนจะอ้างว่ากฎหมายที่ใช้ลงโทษไม่เป็นธรรมก็ต้องพิสูจน์ให้ได้สิครับว่ากฎหมายเนี่ยไม่เป็นธรรมจริงๆหรือเปล่า และถ้าหากกฎหมายไม่เป็นธรรมจริงๆเนี่ยแล้วทำไมคนส่วนใหญ่บนแผ่นดินนี้ถึงไม่ถูกลงโทษล่ะครับ หรือว่าคนส่วนใหญ่บนแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนความไม่เป็นธรรม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องถามนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่รักความเป็นธรรมกระนั้นหรือ คนกระทำผิดกฎหมายไม่ต้องถูกลงโทษเช่นนั้นหรือใช่เหรอครับ